To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
ทำไมไม่ค่อยมีคนเติมเวลาพาร์ทเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โรมอยู่นี่แล้วเย็นลูกไปเวโรมซะแล้วไอ้เหี้ยมันมีที่กระโดดใหม่ไหมวะเล่นยังไงวะนี่มัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันใช้ยังไงวะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนวะอยู่ในฐานนะ
The sound of the chime makes me feel so serene.
อ๋อข้างใน กูว่ายังอยู่แพทเก่าเหมือนเดิมอะยังไม่อ่านแพท
I was once Beta's sword, but I am unsure I was pointed evil.
เนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Attacking target.
เอาดีเอาดีเอ้ยเอาดี
I recommend you cease your resistance. It will take a long time to find the answers.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เรียกกูโดนขัดมาเนาะกูโดนกูโดนกูโดนนี่มันเอากูสุดมันเอากูสุดโอ้โหมันเอากูสุดกูโดน first blood
You have been defeated.
ไอ้กูไม่ได้โดน first blood มีคนตายก่อนกูนี่หว่าดวงมาบันไลไส้
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เรียบร้อยมีกลิ่นเลยมีกลิ่น
Enemy double kill.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่หรอกวะจะสักเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยมันไอ้มันว่ำไวเกินเกินไปอู้ตายรีบไปไหนเนี่ยอู้ตายยังไม่สองยังไม่สามนาทีป้อมกูจะหมดแล้วน่ะอู้มึงก็รีบโพด
This makes me stronger.
เจ๋งแจ๋ว
เหี้ย
That is not a good thing.
คืออะไรสัตว์
An enemy has been defeated.
คืออะไรสัตว์มาดิเหี้ยเพื่อนกูโดนอะไรไส้อะเลสเตอร์ด่วนเลยด่วนเลยงานนี้มีมีมีกลุ่มสยองกลุ่มสยองกลุ่ม
An ally has been defeated.
อุ้ย อันตีไม่มา
You have been defeated.
ผมกดเจอเลนแบบนี้ประจำเป็นเฮียมันเยอะจังวะสยองกึ๋มจัดกูออก
Every rebirth is a transformation.
ออกโล่ เดี๋ยววะกูว่า โอ้เหี้ย กูจะช่วยมึงยังไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูก็เต็มที่แล้ว
Does Feda truly serve the light?
ยี่ดวงมาอีกสัตว์ กูยิงกูยับเลย ยี่ดวงอยู่ไหนวะสัตว์ ถ้าไม่มีครั้งที่สองนะไอ้สัตว์
I recommend you cease your resistance.
กับพ่อกับแม่แรง โอ้โห
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยแรงแรง
An enemy has been defeated.
เอายี่สัตว์หยานกูมาแล้วแค่นั้นแหละ เหี้ยอะไรเทวสัตว์อุ้ยแรงเกิน
Enemy ultimate.
โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้วันแรกที่มันรีบอกเลยสบายตอนนี้มันปีศาจอ่ะ เฮ้ยอย่าไปหวั่นดิวะ
Enemy double kill.
เหี้ย
Every rebirth is a transformation.
จะเล่นยังไงอ่ะเหี้ย ไอ้สัตว์ มันคือจงใจคือเอาป้อมเดียวเลยไถเลนเดียวเลยจบว่างั้นโอ้โหตาย เหี้ยไม่เอาแล้ว ง่ายไปไอ้เหี้ยมันจะง่ายไป
Attacking target.
ไปคีบไปเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เกมแรก จะเอาเลยเหรอ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ยอมหรอก ไม่เอาง่ายไปไอ้สัตว์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มึงจะเอาหกนาทีจบเลยมึงง่ายไปเว้ย เชี่ยตัวเราเคลียร์คีปช้าในประเด็นน่ะ ต้องสลับเลนอะไรเงี้ย ข้างล่างกระโดดเนี่ย โอ้โห จับแม่งในป้อมนี้
To take good care of
สวย
Ultimate.
เอาแม่งนี่ สวย
An enemy has been defeated.
เอาแม่งนี่สัตว์กูเที่ยวไอ้เหี้ย มีคนตกแน่รอบนี้ ไอ้สัตว์ โดนกูแล้วจังหวะนี้ โดนกูแล้วสัตว์นี่ไง
Enemy ultimate.
ตายนี่ไง
Down.
ได้ยังไง ก็ไม่เท่าไหร่ เชี่ยเพื่อนกูโดนไปช่วยหยานก่อนหยานกูโดนเปิด หยานกูโดนเปิดอย่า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 ยุ่งกับเพื่อนกู
Your team has destroyed a tower.
You cease your resistance.
อืม
Attacking target.
นี่มันปิงปิงวะเฮ้ย
Does Feda truly serve the light?
เดินไม่ค่อยไป ไอ้เพื่อนกูโดนล่างโอ้โหเป็นล้าน ยังไง แรงแรงแรง สวยสวยสวยซาร่าสวยสวยจัด
Onslaught.
เอาบ้าพวกมึงอ่ะกูมากูมาเพื่อน สวย
Double kill.
หมดตี้ สวย
Triple kill.
เอาแม่งดีทอนคืนให้
The china makes me feel so
เอาบู บูบูบู กูโซนกูโซน
serene.
This makes me stronger.
มามามา เพื่อนไม่มาเอาบูแล้ววะเพื่อน
That is not a good thing.
ไม่เอาให้สุด โดนกูทอนคือแล้วแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมันจะตึงแค่ไหนวะ อยากรู้มันจะตึงแค่ไหนสัตว์ มันจะตึงแค่ไหนนี่ไงตึงแค่ไหน
You have defeated an enemy.
ก็ไม่เท่าไหร่กูนึกว่าตึง ตึงให้มันสุดดิวะอยากรู้ ตึงให้มันสุดตึงให้มันสุด มาดิสัตว์ก็ไม่ก็ได้หมดได้หมดแหละจังหวะนี้ไอ้เพื่อนช่วยกูก่อนเพื่อนช่วยกูก่อน ตอนนี้กูไม่ได้แล้ว สวยสวยจัด แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อนี่ไงใส่เบิร์ด
You have defeated an enemy.
ก็ไม่เท่า ไหร่โหนึกว่าตึง
Double kill.
นี่กูเล่นโลมเนี่ย กูนึกว่าตึง
Legendary.
ขอเข้มๆว่ะ
Ace. Your team has destroyed a tower.
Moro told me to take good care of this body. Attacking target.
พวกกูทอนคืนแค่นั้นแหละ
It will take a long time to find the answers I seek.
อะไรร่วงสัตว์ มีเกาะ
An enemy has been defeated.
หาย มาดิ เยี่ยมกูไปกันทันไหมเนี่ยเพื่อนกู
Ultimate.
เอายี่ดวงโดนกูแล้วจังหวะนี้
Shut down.
ดวงโดนกูแค่นั้นแหละกูหิวแล้วกูหิวจัด
Double kill.
อืมหิวจัด ตัดคลิป ใจเย็นเลยเพื่อน ทาร่ารับหน่อยเพื่อน
This will hurt.
สวยสวยสวย สวยจัดกูทอนคืนอู้ทาร่าตึงจัด
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ให้เจ้าทาร่าลงวะ กูไปเพื่อนกูไป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มากูมากูมา กูมาแล้วกูเฉิดทีนี้
This is one of the system's milder attacks.
ทีนี้กูเฉิดแค่นั้นแหละ ทีนี้กูเฉิด
Bloodbath!
มาดีบัตแบดมาดี
Killing is my specialty.
กูเฉิด กูเกาะกูมีเกาะเอาดิ นี่ก่อนนี่ก่อน
ถอย
เฉิด ไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดน
An ally has been defeated.
เรียบร้อย อเลเตอร์หลุดเดี่ยวโรโดไอ้เอ้ย
This makes me stronger.
เพื่อนกู
That is not a good thing.
มังกรมันอ่ะ คือ ยังไง ยังไง เหี้ย ยังไงเนี่ยข้างบนเนี่ยเฮลเนี่ย
Has fame truly served you?
เฮลเอาบ้างกูถามว่าเอาไหม เออเราหลอกไปก่อน นี่ไง ไอ้เพื่อนกูโดนข้างล่าง เรียบร้อยสามหนึ่ง คิดยังไงวะน่ะ โอ้โหสามหนึ่ง มันก็ตึงโพด
Shut down.
สาม สามสี่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หนึ่งสี่
An ally has been defeated.
To take good care of this body.
กันอยู่กันอยู่เพื่อน เจ้าก็ได้ กูมีเกาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดิเชื่ออะไร ตาย เชี่ยมี
An ally has been defeated.
ตาย โอ้ยเชี่ยหมดไฟ
Dominating.
โอ้โห อะไรไส้แล้ว
Shut down. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
Transformation.
มีทาร่าอีกแล้ว
An ally has been defeated.
เอ้า ไอ้โอกูโดนอีกแล้ว โอ้ตาย หนีตายเอามึงปล่อยมันทำไมล่ะ มึงปล่อยด้วงหนีไปได้ไง อยากให้มันหนีรอดการจับกุมอยู่วะ เออตาย เออ
You have defeated an enemy.
อีเลียมาเอ้ยจะฟิกจับอ่ะเพื่อน อย่าเล่นทายากไอ้เหี้ยกลางโดน
Your tower has been destroyed.
เอาแม่งดิสัตว์ เอาแม่งดิตาย สวย
You have defeated an enemy.
ไอ้มีกูมีเกาะแค่นั้นแหละ พร้อมก็ใส่ เหี้ยทาร่ากูบ้า กูข้างจัดทาร่ากู วนวนวนเพื่อน โอ้
Enemy ultimate.
เหี้ยเพื่อนกูไปตายอ่ะ
Your tower has been destroyed.
นี่ใช้คอมโบความจอยในการตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
อะไร สายยาวสายยาวเพื่อน
ถอย
สายยาวสายยาวเพื่อน ไปไปไปถอยไป ไปสัตว์ อันนี้ได้หมดแหละจังหวะนี้
Down.
แม่งซอยยับเลย สวยเพื่อน รับอยู่ โอ้โหโอ้โหอุ้ยกูมีเกาะ หยานไปไหนหยานด่วนเพื่อนด่วน กูโดน โดนโถม สวยหยาน
An enemy has been defeated.
สวย ทารานตีมายัง ทารานตีใกล้มาแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย เกี่ยวบวกกันยับเลย อยากตึงจ้า ออกมัวซอยหมด
The sound of the chime makes me feel so
หมดบันเทิงยังหนุ่ม ตอนนี้กูไม่บันเทิงอะน้องตาแรกก็เอาจัดไป
serene.
ทำเบียบอยู่วะ ไอ้เหี้ยด้วงมาไอ้เชี่ยเพื่อนกูโดนเปิดวะ ไอ้ด้วงสัตว์ ตาย ไอ้กูลืมกดเกาะเฮ้ยโทษว่ะเพื่อนเอ้ย
An ally has been defeated.
กูพลาดเฮ้ยลืมกดเกาะ
Onslaught.
ลืมกดเกาะช่วย
An enemy has been defeated.
เพื่อน ถ้ากดทันนะเพื่อนไม่ตายหรอก
Your team has destroyed a tower.
ไอ้สัตว์กูเอาจบด้วย สาม
An ally has been defeated.
เพื่อนได้วะ โอ้ยเทลฟรีจัด ไปสวยเทล
An enemy has been defeated.
เทลฟรีจัด ไปสัตว์มาเดี๋ยวกูกูกูลืมก๊อตอยู่แล้ว
Defeated. Double kill.
โอ้ใครจะไหวกับพวกกูวะ โคตรตึงโคตรก๊อตอยากกอห้าสิบดาวเองตอนนี้ใช่เหรอ แล้วดูสกอร์พี่น้องแค่นั้นแหละให้ดูที่ผลงาน ใครจะ เอ็ม วี พี วะตาเนี้ย ไม่ทาร่ากับพี่เหรอวะ แต่ถือว่าทาร่าน่าจะได้วะคิวเยอะ บวกยับเลยบวกไม่พักเลย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าก็นึกว่าตึงโถเอ้ย เจอพวกกูทอนคืน อะ ใคร เอ เอฟ เค วะ ใครมัน เอ เอฟ เค เพื่อนกู ไม่รู้ความอีกแล้ว เอ้าอเลเตอร์ รายงานไหมรายงานไหมถามแค่นี้แหละรายงานไหม รายงานไหม ทำไมไอ้เหี้ย มันอาจจะหลุดต้นเกมก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปปล่อยมันไป